ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับทางท่านสมเจตนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับว่า อ่า งานนวัตกรรมสร้างงานสร้างอาชีพตรงนี้เราจะมีแนวทางแล้วก็ร่วมกันผลักดันอย่างไรนะครับให้บัณฑิตของเราได้เป็นนักนวัตกรนะครับท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ท่านครับแน่นอนครับว่าตอนนี้ฮะมหาวิทยาลัยนะครับกำลังผลักดันนะครับมหาวิทยาลัยแล้วก็ผลักดันมหาบัณฑิตเนี่ยให้เป็นนักนวัตกรนะครับอยากจะสอบถามทางท่านครับว่ามีแนวทางหรือว่ามีไอเดียอย่างไรบ้างครับที่จะขับเคลื่อนร่วมกับทางมหาวิทยาลัยที่จะผลิตบัณฑิตให้เป็นนักนวัตกรครับ
คือขั้นแรกเลยเนี่ยมหาลัยเนี่ยเริ่มทำกิจกรรมแล้วเรียกว่านวัตกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย นวัตกรรมเนี่ยมันสร้างคนเขาตกไปตัวแรก
อืม ครับ
เขาตกไปตัวสุดท้าย
ฮะ
คือ ที่ว่าตกเนี่ยเป็นเพราะว่าเสื้อมันเล็กไป
อ๋อครับผม
จริงๆนวัตกรรมเนี่ยสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ
และสร้างชาติ
อืม
ถ้าบอกสร้างงานสร้างอาชีพเฉยๆดูนวัตกรรมไม่มีประโยชน์
ครับ
นะฮะนวัตกรรมต้องเข้าใจกันตรงนี้ก่อนสร้างคน เมื่อกี้ทางอาจารย์บอกว่านวัตกรไง
ครับ
สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างชาติ
ครับผม อืม
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อก็ไปปรุงแต่งใหม่
ครับ
ให้มันครบ เรื่องที่สองแล้วอย่างไรวิธีการนะฮะ
ครับ
ก็เป็นข่าวดีที่ว่ามีการออกแบบแล้วเรียกว่า design thinking
ครับผม
วิธีการคิดนะฮะ ว่าว่าจะรังสรรค์ แรงบันดาลใจอย่างไร
ครับ
นะฮะเขาเรียก inspiration
ฮะ
ด้วยการมาสัมผัส ด้วยการมาดูมาเห็นมารู้และรูปรสกลิ่นเสียงนะฮะกระบวนการทั้งหมดที่สวนจตุจักร
ครับ ครับผม
แล้วเอาไปจินตนาการเชื่อมโยง นะ imagination ให้นอกเหนือจากสิ่งที่เห็นที่มีที่เป็น
ฮะ ครับผม
นะว่าสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ยังไงกับสิ่งที่อยากทำแล้วกลุ่มนักศึกษาก็จะไปอยู่ในระดับที่สาม
ฮะ
ว่าด้วยจะตกผลึกความคิดกันยังไงความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว
อืม
และแล้วเสร็จแล้วจะเชื่อมโยงยังไงไอที่สี่
ครับ
นะจะสร้างแพลตฟอร์มยังไง นะเข้าสู่กระบวนการภายในกระบวนการกับลูกค้า เมื่อตกผลึกเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ไอที่ห้าของเขาก็คือแล้วไปทำแล้วไปทำจัดกระบวนการจัดวงเงินจัด
อื ม
บุคลากรเห็นไหมให้เกิดคุณค่า
ครับผม
อันนี้อันเนี้ยนั้นมหาลัยหนึ่งมีแนวทางวิธีการสองลงปฏิบัติ
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยเขากำลังเดินอยู่ครับถ้าทะลุสิ่งเหล่านี้ก็ที่สุดแล้วไง
ครับก็แน่นอนอย่างที่ท่านบอกก็คือเรื่องของการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างนี้แน่นอนครับว่าในส่วนที่พอนักศึกษาได้มาลงพื้นที่จริงๆณวันนี้ครับที่เราพานักศึกษามาลงพื้นที่ท่านคิดว่าเด็กจะได้อะไรกลับไปอย่างมาก
อันนี้ไง ก็เขาได้ได้สองอย่างเลยไง
ครับ
อย่างแรกได้วิธีการคิดวิธีการทำ
ครับ
นะ ในเชิงทฤษฎีสองเนี่ยได้เริ่มเริ่มเทสความคิด เอ่อแล้วก็แนวทางวิธีการแล้วไงบนภาคสนาม
ครับ
ก็ต้องได้ได้ได้หมดทุกอย่างแล้วไง
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวัดปลายทางก็คือแล้วเอาไปทำจริงไงให้เกิดคุณค่า
ครับ ครับอยากให้ท่านฝากอีกสักนิดนึงครับในส่วนของ
อืม
บัณฑิตที่จะมาเป็นวันนี้เราเรียกง่ายๆว่าอยากให้มาลงพื้นที่ดูการเป็นนักนวัตกรสร้างงานสร้างอาชีพถ้า
สร้างคน
บัณฑิต สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพสร้างชาติอ่าฮะ
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างชาติอ่าไม่งั้นไม่พอนะฮะ
ครับแล้วถ้าวันนี้เนี่ยเด็กๆลงมือทำแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ต้นทุนที่ได้เปรียบกว่ายังไงบ้างครับ
เอาก็วันนี้ก็ได้ได้ได้ คนอื่นเนี่ยก็จะไม่มีหลักเกณฑ์วิธีการไงถ้าเป็นคนทั่วไป
ครับ ครับผม
นักศึกษามีกระบวนการไง
อืม
ที่ครูบาอาจารย์บอกแนะแนวทางไง mentor ให้ได้ pitching ให้ได้เขาเรียกนะฮะครับโอเค
ครับ ครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ